Lean และ Kaizen แตกต่างกันอย่างไร Lean นะคะจะพูดถึงทั้งระบบเลยค่ะ เป็นระบบการผลิตแบบ Lean นะคะ ซึ่งมุ่งเน้นที่การส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้า โดยกำจัดความสูญเปล่าค่ะ และมีหลักการนะคะในการสร้างสายการผลิตแบบ Lean เนี่ยอยู่ สาม ข้อหลักๆ ก็คือ Takt Flow แล้วก็ Pull นะคะ ซึ่ง Takt เนี่ยหมายถึงจังหวะการผลิตค่ะ คือการทำให้แต่ละกระบวนการเนี่ยมีจังหวะการผลิตที่เท่าเท่ากันสอดคล้องกันนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า Flow นะคะ คือการสร้างกระบวนการไหลค่ะ สร้างกระบวนการไหลอย่างต่อเนื่องไม่ให้สินค้าหยุดชะงักนะคะ แล้วก็สามนะคะ คือ Pull System ค่ะ คือระบบการผลิตระบบดึงนั่นเองนะคะ ผลิตสินค้าเมื่อลูกค้าต้องการเท่านั้น ส่วน Kaizen นะคะ Kaizen เป็นกิจกรรมค่ะ เพื่อทำการปรับปรุง เป็นกิจกรรมที่ลดความสูญเปล่า ยกตัวอย่างเช่น กระบวนการ A นะคะ output ไม่ได้ ก็คือ capacity ไม่ได้ ต้องการทำ productivity เพิ่มนะคะ ก็จะทำกิจกรรม Kaizen เนี่ยแหละค่ะ ลดความสูญเปล่าเพื่อให้ productivity เพิ่มขึ้น หรือ process B นะคะ ของเสียเยอะเลย ก็ใช้กิจกรรม Kaizen เนี่ยแหละค่ะ ไปทำการปรับปรุงกระบวนการ B นะคะ เพื่อให้ของเสียลดลงค่ะ ก็จะใช้เทคนิค Lean ต่างๆ หรือเครื่องมือ Lean อื่นๆนะคะ เพื่อที่จะทำ Kaizen ค่ะ เพื่อให้กระบวนการนั้นๆดีขึ้นนะคะ ดังนั้น Lean คือภาพรวมค่ะ เป็นทั้งระบบ ส่วน Kaizen เป็นการปรับปรุงเฉพาะจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ สุดท้ายแล้วให้ทั้งกระบวนการดีขึ้นค่ะ เทคนิค Lean ต่างๆนะคะ วิธีการสร้างสายการผลิตแบบ Lean ได้ถูกรวบรวมมาแล้วนะคะ อยู่ในหนังสือ Lean ลดต้นทุนได้ทำกำไรเพิ่ม ซึ่งมีทั้งเทมเพลตนะคะ พร้อมให้ดาวน์โหลด แล้วก็มีตัวอย่างประกอบนะคะ สามารถนำเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เข้ามาทางเพจ Doctor Lean หมอลีนค่ะ